เพื่อนหลายคนก้าวเข้ามาใกล้จนแทบไม่เหลือช่องว่าง ชุดนักเรียนที่ยังใส่อยู่เหมือนเป็นเครื่องยั่วให้พวกเขาอยากเล่นแรงกว่าเดิม มือของใครสักคนคว้าข้อมือฉันไปกดกับกำแพง อีกคนดึงชายเสื้อนักเรียนขึ้นลงราวกับจงใจ แรงกดรอบตัวทำให้ฉันสั่นสะท้าน หายใจถี่และไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหนได้ อย่าคิดว่าพวกเราจะปล่อยง่ายๆนะ เสียงหนึ่งกระซิบชิดหู ทำเอาหัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด แรงดึงจากรอบด้านมันมากเกินกว่าจะต้าน ทุกสัมผัสรุมเร้าพร้อมกันเหมือนคลื่นที่ซัดเข้าใส่ ฉันกัดริมฝีปากแน่นเพื่อกลั้นเสียง แต่ยิ่งเก็บไว้ร่างกายก็ยิ่งสั่นไหวมากขึ้น แขนแข็งแรงสอดเข้ามาใต้ขาของฉัน ยกตัวฉันลอยขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว ลมหายใจแทบขาดห้วงเมื่อถูกอุ้มขึ้นสูงแบบนั้น ขาทั้งสองแกว่งไปมาอย่างไร้เรี่ยวแรง ขณะที่สายตาทุกคู่รอบตัวหันมามองตามทันที เขาพาฉันก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น เสียงฝีเท้าคนอื่นตามมาติดๆ ทั้งจากด้านหลังและด้านข้าง เหมือนฝูงนักล่าที่ไม่ยอมปล่อยเหยื่อให้หนี ฉันถูกกดไว้กับผนังบันได ร่างแนบแน่นกับกำแพงเย็นๆ ในขณะที่หลายมือเริ่มเข้ามารุมซ้อนทับกันไม่หยุด ทุกการสัมผัสซัดเข้ามาเหมือนคลื่นซ้อนคลื่นทับถมกันจนหายใจแทบไม่ออก หัวใจฉันเต้นแรง ความตื่นเต้นและแรงรุมจากทุกทิศทำให้ยิ่งเหมือนถูกกลืนเข้าไปในกระแสที่ไม่มีทางหนีออกมาได้ เสียงฝีเท้าดังถี่ขึ้นบันไดแคบๆ ทำให้ร่างกายฉันแทบไม่มีที่หายใจ ทุกแรงกดหนุนเข้ามาจากรอบด้านจนเหมือนถูกตรึงติดกับขั้นไม้ แผ่นหลังชนกำแพงเย็นเฉียบ แต่ตรงหน้ากลับร้อนระอุจากร่างของเขาที่กดเข้ามาใกล้เกินไป มืออีกคู่เกี่ยวแขนฉันยกขึ้นตรึงกับราวบันได ทำให้ไม่เหลือแม้ช่องว่างเล็กน้อยให้ดิ้นหนี เสียงหอบหนักๆดังสลับกันทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ราวกับว่าทุกคนพร้อมใจกันถาโถมใส่ทีละระลอก จังหวะที่ซ้อนกันจนแทบแยกไม่ออกว่าแรงจากใครแรงจากไหน ขั้นบันไดสั่นไหวเบาๆตามแรงกระแทก และการเคลื่อนไหวฉันเหมือนถูกบังคับให้อยู่ในวงล้อมนั้นจนหมดแรง ขาแทบไม่มีแรงจะยันพื้นต่อไป เสียงบันไดดังเอียดอาดตามแรงย่ำ เขายกตัวฉันขึ้นในอ้อมแขนทันทีที่เห็นว่าขาฉันแทบไม่ไหว ร่างฉันถูกยกพาดบ่าไปอย่างง่ายดาย ท่ามกลางเสียงหัวเราะหอบสั้นๆของพวกเขาที่ตามประกบไม่ห่าง ฉันได้ยินหัวใจตัวเองเต้นแรงประสานไปกับเสียงฝีเท้าที่ก้าวเร่งขึ้นชั้นสอง ประตูห้องเปิดออกพร้อมกับร่างฉันที่ถูกวางลงกลางเตียง แรงนุ่มของที่นอนรับเอาน้ำหนักทั้งหมดจนฉันยุบจมลงไป แต่แทนที่จะได้พัก แต่ร่างกายกลับถูกล้อมทันที มือที่เข้ามาทั้งซ้ายและขวาจับตรึงเหมือนจะไม่ให้หนี เสียงหายใจหนักๆกดชิดเข้ามาเป็นระยะ ความใกล้ชิดนั้นมากเกินไปจนฉันเผลอปล่อยเสียงสั้นๆออกมา ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยบรรยากาศร้อนอบอ้าวประตูปิดสนิท ฉันถูกตรึงแน่นกับเตียง เสียงหายใจของพวกเขากดเข้ามาใกล้จนแทบหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ทุกสัมผัสที่ผ่านเข้ามาทำให้สติของฉันสั่นคลอน ร่างกายเหมือนถูกบังคับให้ยอมรับโดยไม่อาจต้านทาน แรงเสียดสีถาโถมเข้ามาเป็นระลอก มันทำให้ฉันแทบลืมหายใจทุกครั้งที่ขยับตัวกลับยิ่งถูกกดลึกลงไปอีก ความร้อนจากผิวกายปะทะกันรุนแรงจนเหมือนจะละลาย เสียงสะท้อนในห้องคือเสียงครางเบาๆที่หลุดออกมา แม้พยายามกลั้นไว้ยิ่งกลั้น เสียงยิ่งแตกพร่าออกมาเหมือนถูกบังคับให้เผยทุกความรู้สึก ภายในใจฉันทั้งหวาดกลัวทั้งตื่นเต้นทั้งยอมจำนนไปพร้อมกัน ท้ายที่สุดร่างกายฉันหมดแรงจริงๆ จนต้องนอนราบกองกับเตียง ทิ้งไว้เพียงเสียงหอบกระเส่าและหัวใจที่ยังเต้นแรงเกินควบคุม ขณะที่สายตาของพวกเขายังคงมองลงมาด้วยความพอใจ